สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ จะพาเพื่อนๆมาสมัครเปิด กระเป๋านะครับ satang pro กันนะครับ เพื่อจะเอาไว้ใช้งานในการ เขาเรียกว่าอะไรซื้อขายเหรียญคริปโตนะครับ ไปเทรดไปอะไรเนี่ยจากกระเป๋า satang pro ได้นะครับ แล้วก็ในระบบของกระเป๋า satang pro เนี่ยเขายังมีระบบ Affiliate ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอาลิงก์ของเราเนี่ยไปชวนเพื่อนให้เข้ามาสมัครนะครับ พอเขามีการทำธุรกรรมหรืออะไรกันต่างๆเนี่ยเรามีโอกาสรับรายได้สูงสุดคือ 30% นะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้ในระบบของไม่ว่าจะเป็นระบบของ TronLink เอยนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้กระเป๋า satang pro เยอะมาก แล้วก็ระบบของกระเป๋า satang pro เนี่ยมันยังเชื่อมไปในระบบอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่นระบบของ Binance เอยนะครับ หรือว่าอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาสมัครกัน แต่ว่าจะสมัครผ่านลิงก์ที่เป็น Affiliate นะครับ เพื่อนๆ เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับหลังจากสมัครแล้วก็จะได้มีโอกาสที่จะนะครับเอาลิงก์ของตนเองเนี่ยไปชวนเพื่อนแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยนะครับอ่ะนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสมัครนะครับได้นะครับจากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับนี่เลยตรงนี้นะให้คลิกเข้าไปนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับพอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยระบบนะครับเขาก็จะให้เราเปิดนี่นะครับก็กดเปิดเลยอันนี้คือจากระบบ Android นะ iOS เนี่ยมันอาจจะเด้งขึ้นมาเลยก็ได้นะครับอ่ะก็กดเปิดเข้าไป พอเรากดเปิดแล้วเนี่ยนะครับระบบจะพามาหน้าของเบราว์เซอร์นะครับเพราะว่าในระบบของกระเป๋า satang pro เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดทั้งใน Android นะครับแล้วก็ทั้งใน iOS ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองดูซิเขาพอคลิกมาหน้านี้แล้วเขาให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับซึ่งเราจะดาวน์โหลดหรือไม่ดาวน์โหลดก็ได้เดี๋ยวเราเข้าไปดาวน์โหลดที่หลังก็ได้นะครับอันนี้คือผมกดปิดไปก่อนนะครับยังไม่ดาวน์โหลดนะอันนี้ให้กดปิดไปก่อนนะกดปิดตรงนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วพอมาหน้านี้เนี่ยนะครับเขาจะให้เราทำการ create นะครับเพื่อนๆเห็นไหม create นี่แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับทำไมให้สมัครจากตรงนี้เพราะว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับมี reference ID อันนี้ก็คือเป็น ID ของตัวผมเอง นะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยหลังจากสมัครกระเป๋า satang pro แล้วเนี่ยนะครับตัวเองเนี่ยก็จะมีลิงก์แบบนี้เช่นกันนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไว้สร้างรายได้ได้ด้วยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะใส่ เมลเข้าไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้ใส่อีเมลก่อนนะครับ นะครับทีนี้มาต่อกัน พอเราใส่เมลเข้าไปแล้วเนี่ยรหัสผ่านเนี่ยจะมี2อันเห็นไหมครับรหัสผ่านข้างบนกับรหัสผ่านข้างล่างแล้วก็เขาก็จะมี เขียนขึ้นมาแบบนี้นะครับหนึ่งคือเขาจะให้มีตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ให้มีอักขระ อย่างเช่นถ้าเราใส่ test ใช่ไหมครับเราก็ใส่ test นะครับแล้วก็ at sign นะครับ at sign ก็คืออาจจะเป็น at sign ตัวนี้เป็นอักขระตัวนี้แล้วก็ตามด้วยตัวเลขอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะ ขึ้นชื่ออักขระด้วยอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจดแล้วก็จำเอาไว้ให้ได้พอเราใส่ตรงนี้เสร็จครับ ข้างล่างเนี่ยเขาขึ้นคำว่า confirm password นั่นแปลว่าให้เราใส่ password ตัวนี้ให้เหมือนกับข้างบนนี้ นะครับถ้าเหมือนข้างบนนี้มันก็จะไม่ขึ้นสีแดงเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นปกติ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องใส่เลข0นะครับเพราะว่าเขาขึ้นโค้ดของเมืองไทยมาแล้ว เห็นไหมเขาขึ้นโค้ดเมืองไทยมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่เลข0นะครับโอเคไหมเราก็ใส่ ตัวเลข ต่อจาก0ไปได้เลย นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะมีให้เรากดนะครับ ว่าเราเนี่ยเขาให้ยืนยันว่าเราเนี่ยอายุเกิน18ปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าเพื่อนนะครับถ้าอายุไม่ถึง18ปีเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราไปทำ KYC เนี่ย มันจะทำไม่ได้นะครับโอเคไหมเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการยืนยันตัวตนอันนี้เรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะเราแค่ ทำขั้นตอนของการ สมัครก่อนนะครับสมัครเสร็จแล้วถึงจะไปยืนยันตัวตนนะโอเคไหมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้ผมก็กด create เลยก็กด create ตรงนี้นะครับก็กดไป ดูซิว่าผ่านไหมอ่ะเลื่อนขึ้นไปข้างบน เขาให้เราเนี่ยนะครับเข้าไปเช็คในอีเมลของเรา นะครับเข้าไปเช็คในอีเมลของเราว่า เมลของเรามีการแจ้งเข้ามาแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คที่เมลแป๊บหนึ่งนะครับอย่างเห็นไหมเขาให้เราเข้าไป confirm อีเมลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันนะครับวิธีการเช็คก็คือให้เราเข้าไปที่ Gmail ของเรานะครับก็คือ Gmail ของเรานั่นเองแล้วก็ไปที่เมลนะครับที่เราใช้สมัคร พอเราเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าสตางค์เห็นไหมมันมีno reply เห็นไหมครับก็กดเข้าไปอ่านผิดต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆ นะครับเนี่ยเข้ามาเราก็จะเห็นระบบ เสร็จแล้วเขาจะมีคำมีตรงนี้ให้เราเลือกเห็นไหมครับเนี่ย ที่ผมเอาเมาส์วนเนี่ยนะครับ ก็คือให้เรากดเข้าไปเลยครับเป็นการยืนยันตัวตนนะครับว่าเรามีตัวตนจริง นะครับไม่ได้เป็นสแปมไม่ได้เป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นนะครับ โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับเสร็จแล้วนะเนี่ยเขาก็ให้เรา back to นะครับ login ก็กดเลยกดเข้าไปครับกดตรงไป back to login แล้วเราก็ login เข้าไปอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต login ก่อนนะครับ อ่ะพอเราใส่ user นะครับก็คืออีเมลของเราแล้วเรียบร้อยใส่ password แล้วก็ให้เรากด login เข้าไปเลย ได้ไหมได้ไหมอ่ะเดี๋ยวรอนะครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราเอามือเลื่อนนะครับเลื่อนก็คือเลื่อนไอ้ตรงเนี้ยนะครับให้ตรงไอ้ตรงเนี้ยให้มันตรงรอยเห็นไหมมันจะมีรอยเห็นไหมครับเนี่ยให้ตรงกันนะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ ปึ๊บอ่ะ ถ้าไม่ตรงมันจะไม่ผ่าน แต่ถ้าตรงจะผ่านระบบก็จะพาเราเข้ามาในหน้าของ กระเป๋า satang pro โดยขึ้นรูปเราแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับนี่คือเสร็จแล้วนะนี่คือเราเข้ามาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สมัครเสร็จแล้วแล้วมีหลายๆถามว่าอ้าวแล้วเราต้องโหลดแอปไหมก็หลังจากเราสมัครตรงนี้เสร็จแล้วแล้วเราค่อยไปโหลดแอป นะครับค่อยไปโหลดแอปเพราะว่าเราต้องสมัครผ่านตัว refer นะครับของคนที่เขาส่งลิงก์ให้กับเราเข้าใจไหมครับเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามันเป็นอีกหนึ่ง affiliate นะครับที่เราสามารถสร้างรายได้ได้นะครับเพื่อนๆเราก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะครับก็สมัครผ่านลิงก์ของเพื่อนๆที่เขาแนะนำเรานะครับอย่างน้อยเขาก็มีรายได้เราก็มีรายได้นะครับอ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะอันนี้มันกำลังคือเครื่องก็ช้านิดนึงนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับให้เราคลิกตรงนี้ตรง3ขีดดูซิว่ามีอะไรนะครับเพื่อนๆอ่ะ ผมคลิกแล้วนะผมจิ้มละ3ขีดนี้นะครับขึ้นไหม อ่ะนะครับ ตรงที่เราจิ้มเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันก็คือเป็นเมนูต่างๆขึ้นมาซึ่งมันมีให้เราเลือกเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับก็คือตรงนี้ นะครับตรงนี้ทีนี้อันนี้มันอยู่ในรูปของเว็บเบราว์เซอร์ใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปโหลดแอปพลิเคชันกันนะครับก็ออกไปแล้วเราก็เข้าไปที่ Play Store ของเรานะครับหรือว่าถ้าใครโหลดจาก ถ้าใครสมัครจาก iPhone นะครับเราก็เข้าไปที่ App Store ของตัวเรานะครับอันนี้ผมเข้าไปที่ Play Store ก็กด Play Store นะครับ แล้วเราก็ไปค้นหา นะครับกดค้นหากระเป๋า satang pro เลยนะครับ satang pro เห็นไหมพอเราพิมพ์คำว่าสตางค์ปุ๊บมันขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยเราก็กดเข้าไปก็ได้นะครับ เห็นไหมขึ้นมาแบบนี้เว็บหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูปแบบนี้ satang pro เสร็จแล้วเรากดติดตั้งได้เลยครับ แล้วเราก็รอ จะเร็วหรือช้าเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับมือถือของเพื่อนๆด้วยนะครับมันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับเพื่อนๆในการติดตั้งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็รอจนกว่าเขาจะเสร็จเนาะนะครับแต่ก็ไม่นานไม่นาน เห็นไหมครับเสร็จแล้วเรียบร้อยพอเสร็จแล้วทำยังไงต่อให้เรากดเปิดเข้าไปเลยครับ นะแล้วก็ตรงนี้นะครับให้เรากดเปิดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่มีคำว่าเปิดเห็นไหมครับกดเปิดเลยนะตรงอื่นไม่ต้องไปสนใจมันนะมันมีอะไรขึ้นมาไม่ต้องสนใจให้เราดูตรงนี้มันจะมีคำว่าเปิดนะครับก็กดเปิดเข้าไปเห็นไหมครับมันจะพามาหน้าแอปของ satang pro นะครับ เห็นไหมเสร็จแล้ว นะครับแล้วให้เราเข้ามาคลิกตรงนี้บัญชีเห็นไหมครับนี่ตรงนี้บัญชีนี่นะครับ ก็คลิกเข้าไป เขาก็จะให้เราทำการเอา อีเมลที่เราสมัครก็เราก็ใช้อีเมลเมื่อกี้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะ เราใส่อีเมลแล้วเราใส่ password แล้วเราก็กด ลงชื่อเข้าใช้ก็กดเข้าไปเลย นะครับ ในแอปมันก็จะเป็นเหมือนกันกับที่มือถือของเราเดี๋ยวลองดูนะเห็นไหมเหมือนกันเลยครับก็คือให้เราลากตรงนี้ไปให้ตรงคือถ้าไม่ตรงเนี่ยมันจะออกมาทีนี้นะครับในแอปเนี่ยนะครับเขาจะมีการให้เราทำการตั้ง รหัสผ่าน6หลักนะครับซึ่ง มีไว้ทำอะไรรหัสผ่านนี่เหมือนเป็นรหัสพินที่2เป็นรหัสผ่านที่2เพื่อเอาไว้ เวลาเราเข้าใช้แอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไป ใช้ในการล็อกอินโดยใช้อีเมลนะครับเพราะว่าเขาจะถามเลยว่าล็อกอินโดยการใช้อีเมลหรือว่าล็อกอินโดยการใช้ รหัส6หลักก็คือเป็น PIN 6หลักนะครับเราตั้งเลยเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตปิดนะครับเขาจะให้ตั้ง2ครั้งนะครับ เรากดตั้งให้เหมือนกัน เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับพอมาถึงหน้านี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็อาจจะถามว่าเอาแล้วเขาให้เราทำอะไรอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนวิธีการทำ KYC หรือว่ายืนยันตัวตนนะครับเราจะต้องทำการยืนยันตัวตน ทุกครั้งนะครับเพื่อใช้งานนะครับเพื่อทำการโอนเงินหรืออะไรต้องยืนยันตัวตนก็คือเพิ่มพวก บัตรประชาชนเข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ทำเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับซึ่ง พอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถคลิกดูที่มุมตรงนี้นะครับมุมขวามือตรงนี้เนี่ย ได้เลยนะครับว่า วิธีการยืนยันตัวตนเนี่ยทำยังไงนี่นะมุมนี้นะตามเมาส์ที่ผมวนๆตรงนี้นะครับก็ให้คลิกดูวิดีโอถัดไปได้เลยนะครับโอเคไหมเพราะว่าผมอยากจะแยกออกเป็น2คลิปก็คือคลิปที่เป็นการสมัครกับคลิปที่เป็นการยืนยันตัวตนเพราะว่าเชื่อว่าเพื่อนๆบางท่านเนี่ยอาจจะสมัครเป็นแล้วแต่ว่าอยากดูว่าแล้วทำ KYC ทำยังไงนะครับจะได้เป็น2ขั้นตอนแยกออกมาจะได้ง่ายๆเนาะจะได้ดูนะครับทีนี้นะครับ ผมยังไม่ยืนยันตัวตนนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอเราสมัครเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงให้เราผมจะกดปิดตรงนี้ก่อนนะครับตรง X นี่นะครับผมกดปิดก่อนนะครับ กดปิดไปแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆไปทำ KYC ก็ไปทำเลยนะครับไปกดไปดูวิธีการทำ KYC เลยโอเคไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดกดปิดตามผมแล้วเข้ามารอบต่อไปหน้าแรกของแอปเนี่ยมันจะมีคำว่ายืนยันตัวตนตรงนี้ก็กดเข้าไปได้เลย นะครับอันนี้คือเราสมัครเสร็จแล้วไหมครับเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีแอปให้เราดูพวกข้อมูลต่างๆเราจะมาซื้อขายนะครับเราจะมาซื้อหรือว่าเราจะมาทำอะไรต่างๆได้แต่ว่าเราต้องยืนยันตัวตนก่อนมันก็จะมีเมนูเหมือนทั่วไปนะครับเนี่ย ก็จะมีเมนูเป็นภาษาไทยให้เรานะครับก็ใช้งานง่ายนะครับไม่ยุ่งยากอ่ะก็ฝากไว้วิธี ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีสมัครกระเป๋า satang pro นะครับทั้งการสมัครเป็นสมาชิกนะครับโดยการผ่านลิงก์ที่เป็นเหมือนเป็นลิงก์ Affiliate นั่นเองนะครับแล้วก็ การโหลดแอป แล้วก็เข้าใช้งานนะครับ ก็ให้เพื่อนทำตามนี้แล้วกันนะครับ ติดขัดยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไม่ติดอะไรผมก็จะมาตอบคำถามแล้วกันอาจจะตอบช้านิดนึงอาจจะตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างยังไงต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมก่อนจบการบรรยายนะครับ ก็ฝากกันมือช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ในระบบของกระเป๋า satang pro แล้วก็พวกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ยังมีอะไรให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้อีกเยอะแยะมากมาย ผมจะค่อยๆเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้เอาไปปรับใช้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ